แก้วที่ไปใส่แม่อันไปบิกบานประตูไป,ไปสร้างบานประตูมาเมื่อนี้ไปสร้างเนาะตกลงแล้วเข้าห่ะเอาบานประตูไม้เนาะและกัมีพี่น้องซีเพื่อนแนะนําเขามาว่ะบานประตูแก้วหาะอีกอย่างกับบถือห่วงจุ้ยปันไดพี่น้องและกัาบานแก้วค่เข้าไซส์ไปหลายๆปีแล้วมันเสียนไม่ใชแตกไหยแตกเลา่าพี่น้องเอ้ยและกับเฮือนเข้ากับอยู่อันอนั้นเนาะไม่เนาะอยู่บนนอกบนหน้าพี่น้องบางทีอาจ ม,มันแตกเพราะถ้าไปเปลี่ยนยาขนาดเขาก็เลยวนะ่าเอาบานรไม้ให้มันใส่ได้ระยะยาวเลยมันจะโกนยากเนาะบานรไม้ม,มันสิแล้วเลยมัน,นแตกบมุญบ,บเุเพแม่แล้วแต่ว่าเขากะชีไปก็แม่สองคนคือเก่านั่นแหละเนาะอันสีซื้ออันยังก็แม่ห่อขนมนะเออซื้อแป้งห่อขนมแล้วไกดสีบุญแล้วบุญเดือนเก้าแม่แล้วบุญเดือนเก้าห่อข้าปไปรับดิน ของศาสนาพุทธของเฮานี่เองเนาะแต่ว่าเมื่อกี้นี่เฮากับแม่ก็ได้ปไปไล่เบิ่งแล้วว่าเข้าจะเอาบานประตูปองเอี้ยมาจักปองจักปอง,ปองนอะพี่น้องไล่เบิ่งแล้วอืมแล้วก็เขา้าจีมาอัปเดตบ้านให้เบิ่งเลยเนาะมื้อนี้เพิ่นสีมาส่งเข้าเมื่อน,นี้แหละพี่น้องเอยตอนแรกเนาะไสเบิ่งก็เพิ่นสีมารือบ,บอ่อนเลยเพาเพ่นบอก้าเพิ่นนคอมเมนมาเอาคอนสั่งเลยก็ว่าแล้วอออสองนิ้วแหวะสองนิ้ว <c oughs> <c oughs> นี่คือบานประตูใหญ่เนาะทางมีลายเลยกับบ่มีลายอันนี้คือไม่แคบเนาะพี่น้องเึ้งวางเขเอาแบบนี้แหละเพราะว่าเขียวไปท่าสล็กเอาเนาะตัวนี้คือบานประตูใหญ่เนาะพี่น้องตัวที่มีลายแหละสามล้านกีบ แต่ถ้าบอมีลายแหละสองล้านเนาะเพื่นวะน้องน้อยคิดว่าตัวมีลายนะงามเลยพี่น้องตัวบอมีลายแหละบ่ค่อยงามปานใดเนาะนี่อยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวมีลายเวลาท่าสลักมันจะงามเนาะส่วนตอนนี้เราเข้ากับกระลังเสียนเลือกลายบานประตูเนาะนี่ตัวนี้บ่มีลายตัวนี้น้องน้อยซื้ว่าบ่งามปานใด แต่ว่าราคามันก็แพงอะนะไม่คาว่าตัวมีลายงามกว่าเ,เข้าไปแล้วว้าสามล้านเนาะสามล้านกีบพี่น้องเลยแล้วสีขอเลือกบางก่อนเนาะว่าสเสอาตัวใดดีตัวนี้ลเราเอาใส่หน้าเฮือนเป็นประตูป้องเยี่ยมสามบาทเนาะพี่น้อง ทอมิสตัวเกียวว่า่ิส่บานคู่แหละตามรักอันนั้นแหละเพื่อนว่าใ,ให้ใส่เล็กคู่นะคุณให้ใส่เล็กคีกก็คือว่าห้าสิ่เอาวันตัวสามบานตัวสามป่องนี่สองบานและตัวเป็นสองป่องเราห้าบานเนาะนี่เ้าสิมาให้เบิ่งเลยตัวนี้ก็คือตัวสองสองป่องข้าเจ้าห้า,าบาน ตอนนี้เขาเลือกไปที่ยมฮอยแล้วนะพี่นะ้องประตูใหญ่เข้าทางหน้าเงื่อนก็นคือนะเขาเจียวตัวที่มันมีไายเนาะตัวที่ผมมีไายนะผมก็ง่ามมาไส่พี่น้องเลยเพราะว่าทางร้านพร่กาะแนะนําให้เอาตัวที่มีไายเนาะเพราะว่ามันง่ามเกินว่าเบิ่งแล้วอกวอเบื่อตอนแรกคนจีเมื่อส่งเนาะเนาะจีไปท่าเบิ่งนน้ากันว่าตอนแรกอันคนจีไปส่งจะงงอะไรกันให้พี่น้องซีเบิ่งเลยเนาะว่ามันง่ามอยู่บอ,อนะ อันนี้ก็แม่เพิ่นม,มาซื้อเนาะเอารถอันนี้มาซื้อเราภายในฮ้านก็มีหลายอย่างเนาะพี่น้องซึ่งว่าแม่เพิ่นก็นติดใจตัวที่มีลายขนาดเลยบึงเพิ่นแยงตัวมีลายฮนะตอนนี้หน้ง่งน้อยก็ได้มอนเือรนอตซนแล้วเนาะพี่น้องซึ่งว่ามื้อนี้ไปสั่งบานประตูกับแม่วากะรู้สึกดีใจตั้งแต่ขี่รถไปพี่เนาะแปลว่าเพื่อนเฮาจะได้มีความคืบหน้าไปฮนะเพื่นอนว่าประมาณสองสามโมงนี่แล้วเนาะเพิ่นสิมาส่งให้เฮา และเบ้าไอา้เพื่อนได้ไปสั่งปูนนอกมือเส้านี่เจ้าของห้านเพิ่นเลยว่ายังมาส่งบ่อได้เนาะเพราะว่าดินทางเข่าเฮือนเท่านี้มันค่อนข้างจะบวมและเพื่อนย้ํารถเพิ่นค่าหะนะถ้าค่าแล้วมันเจ้าขึ้นยากเนาะคือเจ้าของบานประตูเนี่ยเพื่อนก็นคิดนักคือกันพี่น้องเอ๋ยว่าเพื่อนกะถามว่าทางเขา่ามันจะเข้าได้ยี่บ่อเพื่อนะ่ะเพื่อนแล้วบอกให้เฮานี่เปิดประตูท่าเนาะเปิดประตูอันเปิดหัวนี่ท่า ถ้าเอารถเข้ามาได้แล้วเพื่อนสีเอารถเข้ามาขอเทิรนเขาเลยตัวเกียวกาลังเฮ็ดกิ่นกับเมมตอนนี้นะน่องน้อยกันเลยแอบลงมาที่เฮือนหลังใหม่ก่อนรู้สึกว่าลงมาในเฮือนเฮือนหลังใหม่ที่เรากำลังจะสั่งนิ้วรู้สึกว่าสว่างงเลยกะสะอาดหูสะอาดตานะพี่น้องยากให้แล้วไว้เด้เนาะอันสําหรับราคาของบานประตูรวมๆแล้วประมาณสิบล้านหนึ่งแสนกีบเนาะ ถ้าไห่เป็นเงินไทยกับประมาณสองหมื่นกว่านี่แหละพี่น้องเอฟซอาจจะฟังว่ามันถึกเนาะแต่ว่าเงินลาวกำลังอ่อนค่ะตอนนี้กับแพงได้พีนพ่น้องเอ้ถ้าคนลาวเขาเองนะคิดว่ามันแพงสิบล้านหนึ่งแสนกีบเนาะแล้วก็ถ้าเงินแล้วสมบูรณ์แล้วนงน้อยคิดไว้ว่าอยากอันซื้อต้นไม้มาปลูกหล้ไๆให้แบบ เป็นสวนมากไหมเลยเนาะแถวขางเงินเท่านี่นะแปลว,ว่าเฮาคิดซะว่าตอนนี้เฮาอายุเศร้าปีเนาะและถ้าเฮาอายุสามสิบปีนี่เฮาปลูกตอนนี้และอายุสามสิบปีแล้วเพิ่นกระสิเป็นมากให้เฮาให้เฮาได้ไปขายแล้วก็ได้ไปแจกชาวบ้านหรือว่าบ่าได้ซื้อนะพี่น้องถ้าเฮามีหลายเฮาเก่าไปขาย ถ้าขายโบเบิดก็เอาแจกเนาะแบบมันเป็นความสุขกันนะพี่น้องเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาไก้ยฮอดหกโมงแรงแล้วเพิ่นกำลังมาเนาะซึ่งว่านองน้อยก็ได้ถ่ายอยู่แคมเพอนนี้แหละอันนี้ก็เป็นมุมหน้าเือนของเพอนเขาเองเนาะบอกว่าเพิ่นที่เข้ามาได้หรือบอก่พี่น้อง นี่น้องพี่น้องอันนี้คือทางเข้าเงื่อนของเงาเองเพิ่นกาสำรวจทางเนาะว่าจะเข้าทางใดดีรลดจากโบข้าวซันซะนี่แหละเขาแนะนําให้เพื่อนเข้ามาทางเงื่อนอาจารย์และให้แวะมาทางนี้เนาะนมาบึงไปน้ากันว่าสีเข้าได้หรือบอ่มาจะมาบึงน้ากันเลยโอ๊ยสัตว์เลยคักขนาดนะ <laughs> เหลงไวขนาดเลยเดียว่าถิไปเิ่งน้ากันเลยเนาะว่าจะมีอย่างแน่เพื่อนเอามาส่งให้เฮาให้เพื่อนถามเข้าไปไว้เลยเนาะบ้านนี้6โมงก็ยังมีแดดอยู่พี่น้องเลยตัวนี้สามบานตัวนี้เอาไว้นาเฮือนนาเฮือนก็คือสามบานใส่สองอันเนาะ บานี en, das ้แหละโตบ้านใหญ่แล้วหามสี่คนก็เกือบบ่อแพพี่น้องเพราะว่ามันนักเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งไลน้ำกันทัดๆเลยว่าสิงงามสำใดยอสี่คนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโมมันแตกแล้วบอมันนักอลีพี่น้อง มันนักเนาะตัวนี้หามสี่คนพอเสี่ยงมาจักหาคนเนาะหาพกคนออกมาอุ้ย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 มันกะคนกับตัวน้อย ประคองคนละสองคนละคนละทางกัได้เนาะอออ้ยอ้ยอุ้ยอ้ยอุ้ยเกือบบลอ แม่บให้ค้นความได้แม่แม่บให้ค้นความได้ มื่อวานนี้ว่าจะถ่ายต่อเนาะพี่น้องซึ่งว่าแบตโทรศัพท์ก็ได้เบิดเนาะเฮาจะมาถ่ายต่อตอนเช้านี้และสำหรับราคาสั่งบ้านรวมทั้งเบิดแล้น้องน้อยจะมารวมให้ฟังตอนที่เฮาสั่งบ้านแล้วเนาะน้องน้อยได้จดใส่สมุดเป็นทียมห้อยเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องซึ่งว่าเฮาสั่งอันนี้มาเบิดตแล้วต่อไปเฮาก็สิได้ ซื้อนันกะโลปูพื้นนะี่นะภาษาไทยและเพื่อนเอินว่ากระเบื้องเนาะอันนั้นคือเป็นขั้นตอนต่อไปและกะปูนโบกเนาะแม่เพื่อนว่าแม่เพื่อนว่าต่อไปแล้วกะโลกับปูนแล้วจะมาพร้อมกันเลยเพื่อนว่ามันจะเป็นการบอรเสียเที่ยวเนาะสำหรับฮานที่เพื่อนมาส่งน่กาเมน่นมีเบิร์ตทุกอย่างเนาะพี่น้องเพราะว่าเพื่อนนะนำเข้าจากไทยเบิร์ตทุกอย่างเลยเพื่อนว้านะ ถ้าเอากับที่ได้ราคาห้งงานนะนะสำหรับโตั้างหลังนี่นเป็นบานประตูเนาะตัวนี้บานประตูเนาะภาษาลาวประมาณ16 16อันเนาะสอล้านเจ็ดแสนกีบประตูวงคู่ก็คือเป็นลายประคาบประเนาะ6ล้านกีบวงกบ3ปมปองนะ2องแสนต่ออันหนึง่งแลวกับตัวสองปองนะ แปดสิบเนาะมีห้าอันนั่นแหละพี่น้องสําหรับเมื่อนี้กับปาอไาอพิ่นได้เอารถยักไปซื้อเอาปูนเนาะเพื่อจะมาก่อเพิ่มเติมตัวที่ยังบ่แล้วแะละเดี๋ยวน้องๆี่ไทยเบิ่ะตัวที่เพิ่นขนลงแล้วนะอันนี้ก็คือเป็นประตูทางเข้าเป็นบานใหญ่เนาะพี่น้องเพิ่นก็นเลยแนะนําให้เอาเสื้อมามัดเพราะว่าเข้ายานเพิ่นยานฝนลมมาแล้วมันสีเฮ็ดให้ฮักให้เพเนาะ นี่ลายของเพื่อนก็นคือเป็นลายปลาคราบนี่แหละพี่น้องถือว่าหนงน้อยมักหลายลายนี้เนาะถ้าตั้งขึ้นมาเลยก็เ้าท่าสีใส่กับสุดยอดเลยเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นวงกบเนาะวงกบตัวทั้งเทิงนี้สองสองสองป้องเนาะทั้งรลุมก็เป็นสามป้องตัวนี้สามป้อง ส่วนประตูทางเข้าสองบานเท่าก็คือเป็นลายดอกไม้ตาเวนเนาะน่าน่าจะเมนดอกตาวเวินผืนแกะสลักงามขนาดเลยเนาะนี่ประมาณนี้เลยพี่น้องเลยเป็นไม้แดงเนาะพี่น้องตัวที่ตัวนั้นแหละเป็นไม้แค้นจะออกสีขาวๆน่นจะหน่อยส่วนไม้แดงที่ออกสีแดงเนาะตัวนี้ นี่ก็เป็นมุมข่างบ้านของเฮือนทฮานพี่น้องกาเบาไอ้เพื่อนกากำลังเห็ดเนาะทางในเพื่อนกำลังผสมปุนอยู่พี่น้องเลยเมื่อนี้เฮ็ดคนเดียวเนาะสงสัยว่าไอ้อองเพื่อนกำลังห่อขาต้มนำแม่เพื่อนเนาะเพื่อนบได้ม,มามื้อน,นี้พี่น้องเลยบบาไอา้กพื่เห็ดเมื่อน,นี้เมื่ออื่นเพื่อนกะสิไปใส่บาตรเอาไว้วิทยวันศีลวันพระบบาไอา้จ,จัสจีด้ มาเฮ็ดต่อเนาะเดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตให้เบิ่องอีกตอนที่ใส่บานประตูตอนนี้นงน้อยได้มาเลาะสวนเนาะพี่น้องซึื่อว่าเห็นอันหั่งหั่งมิ้มเนาะอยู่อันแถวป่านป่านนี่เปียเฮ้านี่แหละพี่น้องวันนี้นงน้อยสิเอาเอาด้วยมือเปล่าเนาะพี่น้องแบบว,ว่าเฮาเฮาเห็นฟ่นเอาคือว่าแบบมันบอตอตนะ ก็เลยว่าสิลองเอาก่อนก่อนอื่นเฮากะสิใส่หมวกก่อนเนาะแล้วกะใส่อันผ้าปิดปากเพื่อมันจะบ่บินมาอันไกลเฮาเนาะแล้วสิเอาเลยเห็นบ่แต่ก ข้างกับพอดีงามเลยพี่น้องเลยบัวใหญ่บัวน้อยหลายเกินไปอออ เอาได้่อึเอาด้วยมือเปล่าข้างแรกนอกว่าจะเป็นยังไง หอกบเดลพามานำเนาะ นี่เลยห้องมิมของเฮาเดี๋ยวเฮาสี่ไล่เอาแม่เพิ่นออกก่อนเนาะหล้วจากซียมเบิงน้ำหวานของเพิ่นนี่เฮาได้แล้วพี่น้องแม่บินเต็มหมดเลยเนาะเดี๋ยวจะลองซียมเบิงน้องน้อยบ่ได้เอาพามาเนาะก็เลยตัดบ่ได้พี่น้องเลยอืมหวานพี่น้องเดี๋ยวน้องน้อยสิมือเอาพาก่อนบ้านี้ อืมเมื่อเอาพ้าก่อนเด้บอบานนี้น้ำกำับหวานอยู่แต่ว่ารสชาติแบบเจ้าไหไพี่น้องเลยอันนี้ก็เป็นห้างของเพิ่นเนาะเพิ่นล่นลงมาเมื่อกี้นี่อันนี้เยาวไม่ไม่วากินอันนี้ ก่อนอื่นน้องน้อยและครอบครัวก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีเบิร์ทุก่านที่เพิ่นเข้ามาฮับส้มคลิปแล้วก็บุกหามโฆษณาเนาะเพื่อให้เฮามีเงินมากซื้อบาดประตูในเมือน,นี้และพี่น้องเอ๋ยกะความฝันของเฮาก็ได้เก้าไปเทือละเก้าเนาะแต่ก็ต้องขอขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อและก็ะ ที่มาฮอตจุดนี้ได้กับย้อนพี่น้องเอฟซีเบิ้อทุก่านเลยกับผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ผ่นฮักแพงเอ็นดูครอบครัวของน้องน้อยเนาะพี่น้องตอนนี้บ้าไอส์ประกากกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องซึ่งว่าเผ่นก่อเรืยเรื่อยร้อยและผ่นกะทิมาต้งตั้งวงกบรายการมาใส่บานประตูเนาะแล้วเราจะมาอัปเดตให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ออีกเทือหนึ่งเนาะบ้านเราสั่งไปหอดใส่หัดใส่แล้วเราก็สิอัปเดตไปเรื่อย แต่ว่าถ้าเขาจะอัปเดตได้ก็คือเขายักให้เพื่อนเขาอ่อนไม่ว่าเก้าไปได้เก้าหนึ่งแล้วเขาก็ถ่ายได้เก้าหนึ่งเขาก็ถ่ายเนาะถ้าถ่ายดุได้เกินไปมันก็ไม่ว่าเขาก็ต้องเอาคลิปอื่นมาผสมนำาแลพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดอ้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอขอบุญขอบคุณที่บกดคามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโนโฟแฟเมลีเดอ้อสบายดีบ๊ายบาย